อันนี้ก็จะมาสอนทำฟอนต์นะคะ แบบนี้เลย มาดูวิธีทำกันค่ะ กดเข้าไปที่ Google นะคะ แล้วก็ search คำว่า Amy Cute search เลยค่ะ แล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดอันแรกเลยค่ะ มันก็จะมีหน้าแบบนี้ขึ้นนะคะ ให้กดดาวน์โหลดค่ะ ให้ซูมด้วยนะ มันจะได้มองชัด กดดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดเลย รอ โอเค ต่อไปเราก็กดเข้าที่แอป InShot กดออกจากงานเดิมก่อนค่ะ กดร่าง ให้เป็นงานเดิมนะคะ กดเพิ่มวิดีโออันใหม่ เลือกค่ะ เลือกรูปภาพนะคะ ที่เราต้องการ ก็จะเลือกเป็นอันนี้ กดภาพใบค่ะ แล้วก็กดเพิ่ม กดเป็น TikTok ด้วยนะ มันจะได้โอเค โอเค พอเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็กดเพิ่มข้อความพิมพ์ค่ะ อันนี้มันจะจางหน่อยนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราปรับ เพิ่มความทึบแสงก่อน โอเค จะได้เห็นชัดขึ้นนะคะ มานี้เนาะ แล้วก็กดตามเลย ตามเลยค่ะ แล้วก็เลื่อนดาวน์โหลด แล้วก็กด Amy Cute แล้วก็กดเลื่อน แล้วก็ได้แล้วค่ะ เดี๋ยวจะพิมพ์ให้ดู เดี๋ยวขยายก่อน เดี๋ยวจะพิมพ์ ABC นะคะ วันนี้ก็คงมีแค่นี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ท่านชี้ยาวีแบบไฟฮีทด้วยนะคะ